สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวเล่คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวดีๆ ของลีกอเมริกา กับตำนานมือเซตอดีตทีมชาติไทยของเราอย่างเจเจนุศราต้อมคำครับ ที่ได้ไปเล่นลีกอเมริกาเป็นฤดูกาลที่ 2 แล้ว ซึ่งคลิปนี้แอดมินจะพามาดูความปังของเจเจนุศราต้อมคำครับ ที่ช่วยดึงเรตติ้งลีกอเมริกาได้อย่างสุดปังเลยครับ อย่างอันนี้ดูได้เลยครับ คลิปที่มีเจเจนุศราต้อมคำยอดวิวพุ่งทลายเลย ไม่ว่าจะเป็นแมตช์แรกของการแข่งขัน ยอดวิวพุ่งไปกว่าเกือบ 400,000 แล้ว แม้แต่คลิปการบล็อกของเจเจนุศรา แค่ไม่กี่วินาทีก็พายอดวิวพุ่งหลัก 300,000 เช่นเดียวกัน อย่างอันนี้ก็เป็นแข่งขันในแมตช์ที่ 2 ของเจเจนุศราเลยครับ ที่สามารถคว้าชัยมาครองอีกครั้งได้สำเร็จ ยอดวิวตอนนี้พุ่งไปเกือบ 200,000 รวมๆแล้วทุกคลิปที่มีเจเจนุศราต้อมคำต้องบอกเลยว่าตอนนี้ก็น่าจะเกินหลักล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดสุดปังมากๆเลยครับ สาวไทย สาวไทยกับกีฬาวอลเลย์บอลเป๊ะปังอยู่แล้วจริงๆครับ ต้องยอมจริงๆ ช่วยเรียกกระแสเรียกเรตติ้งได้อย่างสุดปังจริงๆ ลีกอเมริกาเห็นแบบนี้เขาก็น่าจะมีปลื้มเป็นอย่างแน่นอนครับ